สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสิทธิกรชัยเดชดำเนินหน้าที่ประธานกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านบุเขว้าครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายประกาศเพชรสุนเนินรองประธานครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภัสราเจนสันเทียเลขานุการค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุพรรษาคมสันเทียทำหน้าที่เหรัญญิกค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิรินยาเชื่อสูงเนิน ทำหน้าที่ปฏิคมค่ะ
วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปชม กิจกรรมในกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนเรากันนะครับ เชิญทางนี้ครับ
สวัสดีครับ
พวกเราอยู่กลุ่มการเลี้ยงปลาดุกครับ ปลาดุกของพวกเราเป็นพันธุ์พริกอุยครับ ปล่อยจำนวน 500 ตัวครับ ในวันที่ 12 มิถุนายนครับ
หน้าที่ของพวกเรามีเก็บขยะบริเวณบ่อครับ ให้อาหารปลาดุกเช้าเย็นครับ และเช็คปลาที่ตายครับ ปลาดุกของพวกเราพอมันโตได้ 3-4 เดือนพวกเราสามารถนำไปทำอาหารได้ครับ เช่น ต้มครับย่างผัดเผ็ดปลาดุกครับ และน้ำยาขนมจีนครับ เชิญไปดูบ่อปลาดุกของพวกเราได้ครับเชิญตรงนี้ครับคือบ่อปลาดุกของพวกเราครับ พอเราให้อาหารมันจนโตเราก็จะเอาไปส่งสหกรณ์ครับ พอส่งสหกรณ์เสร็จโรงครัวก็จะมาซื้อต่อครับ และขายให้ผู้ปกครองครับ เอาขายโลละ60ครับ ตามที่ตลาดเขาขายเลยครับ
ครับซึ่งกิจกรรมต่อไปของเราคือกิจกรรมการปลูกข้าวครับ นี่นะครับก็คือนาข้าวของเราครับ นาข้าวของเราเป็นสายพันธุ์หอมมะลิครับ พวกเราและนักเรียนและคุณครูครับ ช่วยกันปลูกครับ
เมื่อถึงเวลาเกี่ยวข้าว นักเรียนและคุณครูจะนัดกันมาเกี่ยวข้าวค่ะ เมื่อเกี่ยวข้าวเสร็จเราจะนำข้าวไปตากให้แห้งและนำมาตีให้เป็นเมล็ดค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปสีเพื่อที่จะมาทำอาหารกลางวันให้กับนักเรียนค่ะ
พอพวกเราเกี่ยวข้าวเสร็จ พวกเราก็จะหว่านปอเทืองเพื่อให้ออกดอก และให้ปุ๋ยไนโตรเจน และทำให้ข้าวงามค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเรามีการปลูกผักครับ ผักของเราเป็นเมล็ดจากพระราชทานครับ ฟังการแนะนำของเพื่อนๆเราได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราอยู่กลุ่มปลูกผักกิจกรรมของพวกเรามี 1. ผักพระราชทาน 2. ผักในแปลง 3. ผักหวานป่า และ 4. ผักไฮโดรโปนิกค่ะ
ผักพระราชทานของพวกเรามีดังนี้ 1. กระเจี๊ยบเขียว 2. มะเขือเทศ 3. ถั่วฝักยาวลายเสือ 4. ฟักแฟงค่ะ
ผักของพวกเราปลอดสารพิษไม่ใช้ปุ๋ยเคมีค่ะ
ผักของพวกเราสดสะอาดมากๆเลยค่ะ
ซึ่งนี่นะครับก็คือแผนผังความรู้ของการปลูกข้าวของเรานะครับ ซึ่งข้าวของพวกเรานั้นมีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีคือมีกลิ่นหอมเมล็ดอ่อนนุ่มต่อสภาพแล้งครับ ดินเหนียวและดินคุ้ม ดินเค็ม คุณภาพการขัดสีดีครับ ซึ่งนี่ก็คือแผนผังของการปลูกผักผลไม้ของพวกเราครับ ผักผลไม้ของพวกเรามีหลายอย่าง เช่นกะเพราแดง หอมแดง ตะไคร้ แล้วก็ผักบุ้งจีนครับ ซึ่งส่วนทางนี้จะเป็นการปลูกต้นหม่อนครับ ต้นหม่อนของเราจะทำการโค้งแบบนี้เพื่อให้สวยงามเป็นทางเดินครับ ส่วนนั่นคือการปลูกต้นผักหวานป่าครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรากิจกรรมการปลูกผักหวานป่าค่ะ ผักหวานป่าของพวกเราปลูกผักหวานป่านอกฤดูค่ะ โดยพวกเราจะบำรุงด้วยนำใบไม้มานำรอบๆต้นผักหวาน คล้ายๆรูปลักษณะเป็นโดนัทค่ะ
ลำดับต่อไปเราก็จะใส่ปุ๋ยลงไปและนำใบไม้มากบทับอีกชั้นหนึ่งค่ะ และเราก็จะใส่ปุ๋ยหมักชีวภาพตามด้วยรดน้ำค่ะ
ต่อจากนั้นพวกเราก็จะริดใบออกให้หมดต้นเลยค่ะ พอพวกเราริดใบเสร็จพวกเราก็จะรดน้ำเพื่อให้มันออกยอดค่ะ ผักหวานป่าของพวกเรามีทั้งหมด 14 ปีค่ะ
ส่วนการขาย เราจะขายเป็นถุงละ 20 บาทเพื่อให้ขายง่ายค่ะ
ส่วนนี้ครับนี่คือแผนผังความรู้ของผักหวานป่าของพวกเรานะครับ ส่วนนี้นะครับคือการปลูกผักในแปลงครับ ผักในแปลงของเรามีกระเจี๊ยบครับ อันนี้คือส่วนต่อไปคือกิจกรรมการปลูกไม้ผลนะครับ เชิญทุกท่านฟังเพื่อนๆเราแนะนำได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราอยู่กิจกรรมการปลูกไม้ผล ไม้ผลของเรามีดังนี้ค่ะ 1. ลำไย 2. มะม่วง 3. กล้วย 4. หม่อน 5. ฝรั่งค่ะ
ลำไยของเราเป็นสายพันธุ์อีโดค่ะ ใช้ปุ๋ยหมักแทนสารเคมี
ลำไยที่ออกผลเรานำส่งสหกรณ์และขายให้โรงครัว ถ้าเหลือเราจึงขายผู้ปกครองค่ะ
มะม่วงของเราเป็นมีสองสายพันธุ์ค่ะ 1 แก้วขมิ้น 2 น้ำดอกไม้ เรานำไปส่งสหกรณ์กิโลละ 20 บาทค่ะ น้ำดอกไม้ตอนสุกจะหวานมากๆเลยค่ะ ส่วนแก้วขมิ้นกินตอนดิบจะอร่อยกว่าน้ำดอกไม้ค่ะ
นี่นะครับคือการเลี้ยงไก่ของเรานะครับ การเลี้ยงไก่ของเรามีสองแบบครับ แบบแรกคือโครงการ Connect ED ที่มาจากบริษัท CP ครับ ไก่กรงนี้เป็นไก่กรงแบบกรงรวมครับ Connect ED ครับมีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีคือไก่มีสุขภาพแข็งแรงและก็ร่าเริงครับ ส่วนข้อเสียคือ
ไข่สามารถติดมูลไก่ได้ค่ะ
และไก่มักจะมีนิสัยชอบฟักไข่ไปเป็นที่ครับ วิธีการแก้คือต้องหาอะไรมากบฝั่งรูที่ไก่ไข่ไว้ครับ นี่นะครับคืออีกอย่างต่อไปครับ นี่คือการทำปุ๋ยหมักของเรานะครับ ปุ๋ยหมักของเราทำมาจากมูลไก่แล้วก็ใบไม้ครับ แล้วก็ราด
ด้วยพอด1ค่ะ พวกเราจะหมักไว้ 1-2 เดือนค่ะ
ซึ่งนี่นะครับนี่คือกิจกรรมการเลี้ยงไก่แบบกรงตับครับ
สวัสดีครับ พวกเราอยู่โครงการเลี้ยงไก่พันไข่ ไก่ของพวกเราเลี้ยงแบบกรงจับและมี 55 ตัวค่ะ
ส่วนไก่ที่อยู่ตรงทางเข้าคือไก่เล้าใหม่ของปีการศึกษานะครับ และไก่ที่อยู่หลังเล้านั้นคือไก่ของปีการศึกษาที่แล้วครับ
พวกเรามีหน้าที่ให้น้ำไก่และอาหารไก่ครับ
พวกเรามีหน้าที่เช็คไข่ชั่งไข่และเอาไข่ไปส่งสหกรณ์ครับ
พวกเรามีหน้าที่กวาดทางเดินและเก็บมูลไก่ครับ
เชิญไปชมไก่ของพวกเราได้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วพวกเราก็จะเช็คไข่ก่อนค่ะ แล้วก็เก็บนำไปชั่งค่ะ
อย่างนี้อย่างเช่นฟองนี้51แล้วก็จะใส่90ครับ
พอไข่เต็มแผงแล้วพวกเราก็จะนำไปส่งสหกรณ์ แล้วโรงครัวก็จะมาซื้อต่อ ถ้าเหลือก็จะนำไปขายให้ผู้ปกครองค่ะ
ซึ่งกิจกรรมต่อไปของเรานะครับคือกิจกรรมการเพาะเห็ดนางฟ้าครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภัสราเจิมสันเทียค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฟ้าสายบุญคองค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกำลาสุสุขค่ะ
พวกเราอยู่กิจกรรมการเลี้ยงเห็ดนางฟ้าค่ะ
เห็ดในโรงเรือนของเรามีจำนวนทั้งหมด 500 ก้อนค่ะ
หน้าที่ดูแลเห็ดของเราเราจะแบ่งเวรคนละ1วัน คือรดน้ำเห็ด เก็บเห็ด และดูแลเห็ดค่ะ ถ้าเราจะเก็บเห็ดโดยใช้ปลายช้อน เราจะเอาปลายช้อนไปจุ่มแอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อโรคค่ะ
ถ้าเห็ดเป็นโรคเช่นราดำ ราสนิม และราเขียว เราจะนำเห็ดออกให้ไกลจากโรงเห็ดเพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะ
เห็ดสามารถนำไปทำได้หลายเมนู เช่น น้ำพริกเห็ด ต้มยำไก่ใส่เห็ดนางฟ้า หรือแหนมเห็ดนั่นค่ะ
พันธุ์เห็ดของเรามีดังนี้ค่ะ เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้าภูฐาน เห็ดนางรมฮังการีค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมชมเห็ดกันค่ะ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการพักแช่เห็ดค่ะ
ซึ่งกิจกรรมต่อไปของเรานะครับ คือกิจกรรมการปลูกผักไฮโดรโปนิกครับ ก่อนที่เราจะได้แปลงผักไฮโดรโปนิกแบบนี้ พวกเราไปแข่งขันกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านบุเขว้าได้ลำดับที่1มาของประเทศมาครับ ได้งบประมาณมา 100,000 บาทเพื่อมา และพวกพี่ๆเขาก็ได้ประชุมกันว่าจะทำแปลงผักไฮโดรโปนิกครับ ผักไฮโดรโปนิกของพวกเรามีอยู่4สายพันธุ์ครับ สายพันธุ์แรกคือ Red Oak สายพันธุ์ที่2 Green Oak สายพันธุ์ที่3 Butterhead สายพันธุ์ที่4 Finlay Iceberg ครับ
ผักไฮโดรโปนิกสามารถนำไปกินคู่ได้หลายเมนู เช่น ผัดน้ำพริกหมู หรือผัดกะเพรา สามารถนำไปกินกับน้ำพริกเห็ดหนูก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ
กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านบุ
ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย